สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันในหน่วยทบทวนนะคะ ในสัปดาห์ที่ 17 เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ ค่ะ และวันนี้คุณครูเมย์ก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง เด็กๆ พร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูเมย์นำนิทานเรื่องดาวน้อยสีน้ำเงินมาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีดาวน้อยสีน้ำเงินดวงหนึ่งลอยเคว้งคว้างอยู่ในอากาศอันมืดมิดและเหน็บหนาว ดาวน้อยรู้สึกเหงามาก จึงอธิษฐานขอพรต่อหมู่ดาวตกอันศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ ดาวตกจ๋าฉันให้เธอมีอยากให้ฉันอยากมีเพื่อนเยอะๆ เธอช่วยฉันได้ไหมจ๊ะ แล้ววันหนึ่งก็มีเมล็ดสีทองกระเด็นออกมาจากหมู่ดาวตก หล่นใส่หัวของดาวน้อยสีน้ำเงิน พร้อมกับเสียงใสๆของดาวตกดวงหนึ่ง ตุ๊บ โอ๊ย เจ็บจังเลย เจ็บไหมลูก เจ็บไหมคะเด็กๆ เมล็ดนี้จะทำให้เธอมีเพื่อนมากมายเลย ดาวตกพวกนี้บอกนะคะเด็กๆ ดาวน้อยสีน้ำเงินงุนงงและไม่เข้าใจว่าเจ้าเมล็ดสีทองนี้จะทำให้เขามีเพื่อนมากมายได้อย่างไร วันเวลาผ่านไปเมล็ดน้อยสีทองค่อยๆเติบโตขึ้นและกลายเป็นเพื่อนรักของดาวน้อยสีน้ำเงิน ดาวน้อยตั้งชื่อให้เพื่อนใหม่ว่าไม้ใหญ่ เด็กๆเห็นไม้ใหญ่ไหมลูก นี่คือไม้ใหญ่นะคะเด็กๆ ทุกครั้งที่ไม้ใหญ่หายใจลมหายใจอันสดชื่นของเขาจะลอยสูงขึ้นไปบนฟ้าและก่อตัวเป็นเกาะแก้วแจ๋วแหววโอบล้อมดาวน้อยสีน้ำเงินไว้ เกาะแก้วแจ๋วแหววเนื้อบางเบาและใสสะอาด ทำให้ดาวน้อยสีน้ำเงินอุ่นสบายและมีความสุขมาก แล้ววันหนึ่งสิ่งมีชีวิตหลากสีก็หล่นลงมาจากท้องฟ้า โอ๊ย ตุ๊บ เธอเป็นใครน่ะ ไม้ใหญ่ถามด้วยความตกใจ ฉันชื่อสายรุ้งจ้า ผู้มาใหม่ตอบอย่างงงๆ แล้วเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไม้ใหญ่ก็ยังสงสัยอยู่ ไม่รู้เหมือนกัน ฉันกำลังขอพรจากหมู่ดาวตกอยู่ดีๆ แล้วจู่ๆก็หล่นตุ๊บลงมานี่แหละ เธอขอพรว่าอย่างไรหรอ ดาวน้อยสีน้ำเงินถาม ฉันขอให้ได้เจอดวงดาวที่มีอากาศบริสุทธิ์และเย็นสบาย ดาวที่ฉันอยู่นั้นทั้งหนาวและแห้งแล้งมากเลยล่ะ ถ้างั้นคำอธิษฐานของเธอก็เป็นจริงแล้วล่ะ ที่นี่คือดาวสีน้ำเงิน อากาศบริสุทธิ์สดชื่นและเย็นสบาย เพราะมีเกาะแก้วแจ๋วแหววไงล่ะ จากนั้นดาวน้อยสีน้ำเงิน ไม้ใหญ่ และเด็กชายสายรุ้งก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข วันหนึ่ง ขณะที่เด็กชายสายรุ้งกำลังเล่นขุดดินอยู่นั้น เขาได้เจอหินสีดำมันวาวขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือก้อนหนึ่ง นี่นะคะหินสีดำเด็กๆค่ะ มันคือหินสารพัดนึกไงล่ะ ดาวน้อยสีน้ำเงินบอกให้เด็กชายคลายสงสัย แค่โยนมันขึ้นไปบนฟ้า แล้วอธิษฐานขอสิ่งของอะไรก็ได้ตามที่เธอต้องการ เธอก็จะสมหวังทันที ขอของอะไรก็ได้เหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันขอ เครื่องร่อนวิเศษละกัน จะได้เหาะเล่นให้สนุกไปเลย เด็กชายสายรุ้งพูดพร้อมกับโยนหินสารพัดนึกขึ้นไปบนฟ้า ทันใดนั้นก็เกิดเสียงระเบิดดังสนั่น พร้อมกับกลุ่มควันโขมงสีดำลอยคุ้ง แล้วเครื่องร่อนวิเศษก็พุ่งออกมาจากกลุ่มควันทันที ตูม เห็นไหมคะเด็กๆ เด็กชายสายรุ้งโยนขึ้นไปแล้ว ตูม โอ้โห เยี่ยมเลย คราวนี้ก็ไม่ต้องเดินให้เมื่อยแล้ว เด็กชายสายรุ้งดีใจมาก เขารีบกระโดดขึ้นไปบน นั่งบนของวิเศษชิ้นใหม่ที่บินโฉบเฉี่ยวไปมา มันปล่อยตดสีเทาจางๆเหม็นคลุ้งไปทั่ว ปูด ปาด บุ้งบุ้ง เห็นไหมคะเด็กๆมันปล่อยตดใหญ่เลย เด็กชายสายรุ้งเพลิดเพลินกับการขอของวิเศษใหม่ๆมากมาย แต่ของวิเศษที่เขาชอบมากที่สุดคือ ดวงไฟตลอดกาล เพราะมันส่องแสงตลอดเวลา และลอยตามเด็กชายไปทุกหนทุกแห่ง เด็กชายสายรุ้งจึงได้เล่นสนุกทั้งวันทั้งคืน ดาวน้อยสีน้ำเงินและไม้ใหญ่ก็พลอยนอนไม่หลับไปด้วย แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยต่อว่าเด็กชายสายรุ้งเลย และดีใจที่เห็นเด็กชายสายรุ้งมีความสุข ทุกครั้งที่เด็กชายสายรุ้งใช้หินสารพัดนึกขนาดของมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆ ระหว่างนั้นไม่มีใครสังเกตเลยว่าอากาศเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร หลายเดือนผ่านไป เด็กชายสายรุ้งและดาวน้อยสีน้ำเงินเริ่มรู้สึกไม่สบาย
เธอเป็นอะไรนะตัวร้อนจีเลย
ฉัน รู้สึกร้อนไปหมดทั้งตัวเลย ร้อนจนแทบจะสุกอยู่แล้ว ไม้ใหญ่และเด็กชายสายรุ้งเป็นห่วงดาวน้อยสีน้ำเงินมาก จึงช่วยกันคิดหาทางช่วยเหลือโดยพยายามหาสาเหตุที่ทำให้ดาวน้อยสีน้ำเงินไม่สบาย เอ๊ะเป็นอะไรคะเด็กๆเด็กๆรู้ไหมเอ่ย ดาวน้อยสีน้ำเงินเป็นอะไรลูก ทำไมถึงตัวร้อนจีเลย เด็กๆลองคิดไปพร้อมๆกันนะคะ
เอ๊ะเป็นเพราะหินสารพัดนึกหรือเปล่านะ เดี๋ยวนี้เวลาใช้มันทีไรฉันปวดหัวทุกทีเลย
เด็กชายสายรุ้งตั้งข้อสังเกต
ดูข้างบนนู้นสิเกาะแก้วแจ๋วแหววกลายเป็นสีดำไปแล้วแถมยังหนาขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะ นี่อาจจะทำให้เด็กดาวน้อยสีน้ำเงินไม่สบายก็ได้นะ ลองเอาหินสารพัดนึกไปฝังดินไว้เหมือนเดิมดีไหม
เด็กชายสายรุ้งรีบลงมือขุดหลุม แต่สักพักเขาก็นั่งนิ่งมองดูหินสารพัดนึก ที่วางอยู่บนฝ่ามือ
แต่ฉันยังใช้มันได้อีกตั้งหลายครั้งนะเสียดายจัง
ตอนนี้หินสารพัดนึกมีขนาดเล็กเท่ากำปั้นแล้ว
โอ๊ยร้อนร้อนจนจะทนไม่ไหวแล้วร้อน
เร็วเข้าเถอะรีบฝังมันซะก่อนที่พวกมันเราจะตายกันทั้งหมด ไม้ใหญ่เร่งเพราะเป็นห่วงดาวน้อยสีน้ำเงิน พอเด็กชายสายรุ้งฝังหินสารพัดนึกเรียบร้อยของวิเศษต่างๆก็ค่อยๆหายไป แล้วเกาะแก้วแจ๋วแหววก็เริ่มบางลงทีละน้อยทีละน้อยดาวน้อยสีน้ำเงินเริ่มมีอาการดีขึ้นแล้ว
เธอเป็นอย่างไรบ้างดาวน้อยสีน้ำเงินขอโทษนะฉันไม่น่าเอาหินสารพัดนึกมาใช้เลย
เด็กชายสายรุ้งเป็นคนพูดนะคะเด็กๆ
เอ๊ะแต่เธอยังตัวร้อนอยู่นี่เลยทำยังไงดีนะเธอถึงจะหายไวๆ
เด็กชายสายรุ้งพยายามคิดหาทางช่วยเหลือทั้งเป่าแล้วทั้งเอาน้ำรดก็แล้วทั้งกางร่มให้ก็แล้วเอ๊ะทำยังไงดีนะ ลองมองดูรอบๆสิ หินสารพัดนึกทำให้อากาศมืดมัวสกปรกไปหมดเลย มีแต่อากาศรอบๆตัวฉันเท่านั้นที่ยังใสสะอาดอยู่ บางทีฉันอาจช่วยไล่ควันพิษของหินสารพัดนึกก็ได้นะ ไม้ใหญ่บอก
งั้นเธอช่วยไล่ควันพิษไปให้หมดเลยนะ
เอางี้ เธอลองเอาเมล็ดของฉันไปปลูกสิ จะได้มีต้นไม้หลายๆต้นมาช่วยกันไล่ควันพิษได้ไงล่ะ ไม้ใหญ่เสนอแนะ
ฉันก็อยากช่วยนะ แต่ฉันมีพลังไม่พอหรอก งั้นเราทำยังไงกันดี
ได้รับเห็นไหมคะเด็กๆ ไม้ใหญ่ให้เมล็ดของไม้ใหญ่ให้เด็กชายสายรุ้งไปปลูก
จริงด้วยสิ
และเด็กชายสายรุ้งก็นำเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ใหญ่ไปปลูกจนเต็มบนดาวสีน้ำเงิน หลังจากนั้นเด็กชายสายรุ้งก็ปลูกต้นไม้อีกหลายต้น และดูแลต้นไม้ทุกต้นอย่างดี ไม่นานเกาะแก้วแจ๋วแหววก็กลับมาใสสะอาดและบางเบา ส่วนอากาศก็บริสุทธิ์สดชื่นเย็นสบาย ดาวน้อยสีน้ำเงินค่อยๆรู้สึกดีขึ้น และกลับมาสดใสร่าเริงอย่างเดิม
ชัยโย เธอหายดีแล้ว
เด็กชายสายรุ้งกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ
ฉันรู้แล้วล่ะว่าการที่อยู่ท่ามกลางอากาศที่บริสุทธิ์สดชื่นมีความสุขอย่างนี้นี่เอง ฉันไม่ต้องการหินสารพัดนึกแล้วล่ะ
อยู่มาวันหนึ่ง เอ้ย เป็นเสียงอะไรคะเด็กๆ อันนี้เสียงอะไรลูก เสียงช้าง
เธอเป็นใครน่ะ
เด็กชายสายรุ้งถาม
ฉันชื่อช้างน้อยจ้า
ผู้มาใหม่ตอบอย่างงงๆ
เธอมาที่นี่ได้ยังไงน่ะ
เด็กชายสายรุ้งก็ยังสงสัยอีก
หรือว่าเธอก็ขอพรกับดาวตกเหมือนฉัน ใช่แล้ว
เธอรู้ได้ยังไง
ฉันอธิษฐานว่า
ขอให้ได้อยู่บนดวงดาวที่มีอากาศบริสุทธิ์และเย็นสบาย หลังจากนั้นดาวน้อยสีน้ำเงินก็มีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกมากมาย คำอธิษฐานของดาวน้อยสีน้ำเงินเป็นจริงแล้ว ฮี่ตัวอะไรคะลูก ม้า โมโม วัว กระตากกระตาก ไก่ อูดอูด หมู เจี๊ยกเจี๊ยก มีลิงด้วย ดาวน้อยสีน้ำเงินมีความสุขมาก และไม่เคยเหงาอีกเลย ดาวน้อยสีน้ำเงินไม้ใหญ่ เด็กชายสายลุง และสัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ภายในเกาะแก้วแจ๋วแหววเนื้อบางเบา ที่โอบล้อมทุกชีวิตไว้ให้อุ่นสบายตลอดกาลเด็กๆเห็นไหมลูก มีสัตว์ทุกอย่างเลย มีทั้งช้าง ทั้งหมู วัว ไก่ ลิง ม้า เยอะแยะเลย เห็นไหมคะเด็กๆ สัตว์เยอะแยะเลยอยู่กับดาวสีน้ำเงิน แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ นี่เด็กชายสายรุ้งก็มีด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้คุณครูเมย์ก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมทำใบงาน และส่งกลับมาให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะ และเดี๋ยววันจันทร์เรากลับมาพบกันใหม่ วันนี้คุณครูเมย์ไปก่อน สวัสดีค่ะ